ก็ขอทุกคนต้อนรับเข้าสู่การแถลงข่าวแนะนำตัวนักเตะใหม่ นะครับนักเตะที่ ที่เราคาดหวังมากนะครับแล้วก็ใช้ความพยายามอย่างมากที่จะได้ตัวเข้ามานะครับ นะครับตอนนี้นั่งข้างผมมาริโอ ยูรอฟสกี้นะครับทีมชาติมาซิโดเนียนะครับที่ร่วมเมืองทองตั้งแต่ฤดูกาลนี้เป็นต้นไปครับ ครับพูดว่าทันทีที่รับการติดต่อไปจากสโมสร Muangthong United นะครับเขา ก็ ฟังรับฟังข้อเสนอนะครับแล้วก็พยายามหาข้อมูลเกี่ยวกับการแข่งขันไทยพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็ทราบว่า ระดับของการแข่งขันเลเวลการแข่งขันฟุตบอลที่นี่เนี่ยสูงมากนะครับ ต้นๆของเอเชียนะครับแล้วก็เช็คข้อมูลของ Muangthong United นะครับซึ่งซึ่งเขาเขาได้ยินชื่ออยู่แล้วนะครับแล้วก็ ยอมรับว่า Muangthong United เป็นสโมสรที่ที่มีที่มีเสน่ห์นะครับ มีความสำเร็จนะครับเป็นทีมที่ เติบโตอย่างรวดเร็วภายในช่วงเวลา ห้า ปีนะครับคว้าแชมป์ลีกมา สี่ สมัยรวมถึงแชมป์ สอง สมัยฤดูกาลก่อนนะครับแล้วก็ เขารู้สึกว่า มีเป็นทีมที่มีแฟนบอล มหัศจรรย์นะครับเขาดูจากคลิปดูจากติดตามจากเว็บไซต์สโมสรเขารู้สึกว่านี่เป็นความท้าทายใหม่นะครับนอกจากเลเวลการแข่งขันที่สูงแล้วเขาจะได้ enjoy กับฟุตบอลที่เขาชอบนะครับเป็นการเล่นต่อหน้าแฟนบอลที่มากมายนะครับแล้วกับเพื่อนร่วมทีมที่ที่มีคุณภาพนะครับเขาเป็นช่วงเวลาที่จะเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขการเล่นฟุตบอลเขานะครับแล้วมาที่นี่ เขามาเพื่อมุ่งมั่นที่จะ พาเมืองทองไปสู่เป้าหมายให้ได้นะครับนี่สิ่งที่เขา ได้พูดมาการเซ็นสัญญานักเตะโปรไฟล์ขนาดนี้นะครับมาริโอ โดรซี่ นักเตะที่มีโปรไฟล์สูงขนาดนี้นักเตะที่อยู่ในวัยแบบนี้นะครับที่ ยี่สิบหก ปีนะครับถือว่าวัยที่น่าว่าว่าน่าจะเข้าสู่ช่วงที่ดีที่สุดของชีวิตการค้าแข้งนะครับเราใช้ความพยายามอย่างมากในการโน้มน้าว ตัวเขาเข้ามาสู่ทีม นั่นหมายความว่าแสดงออกมาเห็นว่า Muangthong United มีความทะเยอทะยานและความมุ่งมั่นขนาดไหนนะครับเรา ถ้าดูจาก record ของ Muangthong United ในการนำผู้เล่นมานะครับเราพยายามยกระดับทีมตลอดเวลานะครับแล้วก็จะเป็นกำลังสำคัญของทีมนะครับก็ไม่มีผลอื่นนะครับปีฤดูกาลถัดไปนี่ฤดูกาลนี้นะครับเมืองทองตั้งเป้า สามแชมป์นะครับสำหรับการแข่งขันที่ลงแข่งทุกรายการครับมาริโอนะครับเราไม่สามารถเปิดเผยค่าตัวได้นะครับแต่มาริโอ ยูรอฟสกี้เคยมีค่าตัวที่ถูกเสนอซื้อจากแวร์เดอร์เบรเมน หนึ่งจุดสอง ล้านเหรียญ ยูโรครับสัญญาสามปีเต็มครับ
ค่าเหนื่อย
ค่าเหนื่อยก็ถือว่าแพงที่สุดระดับหัวแถวสโมสร นะครับ ทะลุก็หกหลักแล้วครับหกหลักก็ ประมาณสิบล้าน มีทีมจากเจลีกและเคลีกเนี่ยแล้วก็รวมถึงไชน่าลีกแล้วรวมถึงทีมในยุโรปอย่างเบรเมนนะครับเลเวอร์คูเซ่นนะครับต่างก็ต้องการตัวเขาก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงเจ้าตัวเหมือนกันเพราะว่าเขาเล่นทีมชาติในยุคที่จอห์นโทแชกคุมทีมก่อนมาจอห์นโทแชกก็ได้พูดว่า เขาต้อง fight กับอย่างทีมชาติเขาเพื่อเล่นในลีกประเทศไทยแต่พวกเราทุกคนนะครับพวกพี่ๆสื่อมวลชนและคนทำทีมอย่างผมแล้วก็หลายๆทีมในลีกต้องโชว์ให้เห็นว่าลีกไทยเนี่ยมีความแข็งแกร่งไม่แพ้ไม่แพ้ลีกระดับสูงๆ